สวัสดีครับ ในวันนี้ผมจะมาแนะนำการรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2567 ของโรงเรียนสารภีพิทยาคม โดยผู้ปกครองสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ของโรงเรียนจาก www.sarapee.ac.th หรือทาง Facebook ของโรงเรียน ซึ่ง Facebook ของโรงเรียนจะมีข่าวสารการรับสมัครของนักเรียน โดยจะมีลิงก์เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์การสมัคร ซึ่งในเว็บไซต์ของโรงเรียนจะมีปุ่มรับสมัครนักเรียนปีการศึกษา 2567 ผู้ปกครองสามารถคลิกเข้าไปในปุ่มดังกล่าว หลังจากที่ผู้ปกครองเข้ามายังลิงก์ของงานรับนักเรียนปีการศึกษา 2567 แล้ว ผู้ปกครองจะเริ่มดำเนินการศึกษาระเบียบการรับสมัครของโรงเรียน และทำการเลือกแผนการเรียนให้แก่นักเรียนโดยยกตัวอย่างแผนการเรียน ISMT นักเรียนจะต้องมีผลการเรียนเฉลี่ยสะสม 3.00 ขึ้นไป โดยจำนวนที่เปิดรับ 25 คนเป็นต้น หลังจากผู้ปกครองได้ศึกษารายละเอียดของแผนการเรียนและเลือกแผนการเรียนที่ต้องการแล้ว ผู้ปกครองจะเข้ามาศึกษารายละเอียด ค่าธรรมเนียมในแต่ละแผนการเรียนโดยยกตัวอย่างแผนการเรียน SM หรือวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ จะมีค่าธรรมเนียมการศึกษาทั้งสิ้น 4,200 บาท ทั้งนี้ผู้ปกครองสามารถชำระเงินสดได้ที่ห้องการเงินหรืออาคารจิวหานังโรงเรียนสารภีพิทยาคม ซึ่งเป็นอาคารหน้าโรงเรียน หรือในกรณีที่ 2 ผู้ปกครองสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร หรือแอปพลิเคชันธนาคาร ตาม QR Code ที่ผู้ปกครองได้เห็น หรือทางบัญชีธนาคาร เลขที่บัญชี 989-965-9215 หลังจากผู้ปกครองชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองจะต้องจัดเตรียมสลิปหรือใบเสร็จ โดยพร้อมที่จะอัปโหลดเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นผู้ปกครองจะเลื่อนลงมาเพื่อตรวจสอบจำนวนที่เปิดรับสมัครณปัจจุบัน เช่น นักเรียนห้องเรียนดนตรี ตอนนี้เปิดรับสมัครจำนวน 5 คน หลังจากนั้นผู้ปกครองจะคลิกปุ่มรับสมัครของนักเรียนโดยคลิกที่ปุ่มคลิกสมัครชั้นม.1 หรือคลิกสมัครชั้นม.4 หลังจากที่ผู้ปกครองได้คลิกยังปุ่มดังกล่าวแล้ว ผู้ปกครองจะเห็นได้ว่า เมื่อมีการคลิกแล้ว หากอุปกรณ์ของผู้ปกครองยังไม่ได้เข้าสู่ระบบอีเมล ระบบจะทำการสอบถามอีเมลของผู้ปกครอง โดยผู้ปกครองจะต้องพิมพ์อีเมลของผู้ปกครองพร้อมทั้งรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนถัดไป หลังจากที่ผู้ปกครองเข้าสู่ระบบอีเมลแล้ว ก็จะเข้าสู่หน้างานรับสมัครนักเรียน โดยผู้ปกครองจะกรอกรายละเอียด ข้อมูลของนักเรียนให้เรียบร้อย โดยเมื่อกรอกมาจนถึงในลำดับขั้นตอนการเลือกห้องเรียนแล้ว ผู้ปกครองก็จะทำการเลือกห้องเรียนที่ต้องการ เลือกแผนเรียนของนักเรียนที่ต้องการ หลังจากนั้นคลิกปุ่มถัดไป เมื่อคลิกปุ่มถัดไป ผู้ปกครองจะพบกับสลิปการโอนเงินค่าเทอม หรือใบเสร็จค่าเทอม เมื่อผู้ปกครองเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองสามารถระบุวันโอน เช่น วันที่ 22 มกราคม 2567 และเลือกประเภทแผนการชำระเงิน ซึ่งเป็นการโอนเงินหรือเป็นชำระเงินสด โดยการโอนเงินผ่านระบบนั้น ผู้ปกครองจะต้องแนบสลิปการโอน หรือผู้ปกครองชำระเป็นเงินสด ผู้ปกครองจะอัปโหลดรูปภาพใบเสร็จรับเงินเข้าสู่ระบบ ทั้งนี้เพื่อให้เสร็จสิ้นการรับสมัครของนักเรียน หลังจากที่ท่านผู้ปกครองได้คลิกส่งสลิปเรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะทำการตอบรับโดยผู้ปกครองคลิกส่ง หลังจากนั้นก็จะขึ้นหน้าจอสำเร็จยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสารภี ทั้งนี้ผู้ปกครองสามารถเข้าไปสั่งจองเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียน และตรวจสอบสถานะการสมัครได้ที่ลิงก์ดังกล่าว เมื่อผู้ปกครองคลิกไปที่ลิงก์ให้ผู้ปกครอง เลื่อนหน้าจอลงมา ไปยังระดับชั้นเรียนที่ผู้ปกครองได้ดำเนินการสมัครไว้ หลังจากนั้นผู้ปกครองคลิกผลการสมัครเรียน โดยในผลการสมัครเรียนนี้ ผู้ปกครองจะพบชื่อของนักเรียนและสถานะการรับสมัคร โดยจะมีสถานะข้อมูลส่วนตัวแผนการเรียนการชำระเงินและผลการรับสมัครนั่นเอง โดยผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่ามีเครื่องหมายเช็คถูก อยู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นสถานะของการตรวจสอบที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เชิญชวนผู้ปกครองเข้าร่วมสั่งจองเสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียน ในปุ่มการสั่งจองเสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียน โดย เมื่อผู้ปกครองได้ สั่งจองเสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียนแล้ว จะมีสถานะผลการสั่งจองและการส่งมอบเอกสารทางอีเมลให้กับผู้ปกครองนั่นเอง โดยผู้ปกครองจะ นำเอกสารการจองมาในวันตามปฏิทินของ การรับสมัครนักเรียน โดย ผู้ปกครองจะนำเอกสารมาในวันปฐมนิเทศของนักเรียน โดยนักเรียนชั้นม.4 จะมาในวันที่ 9 พฤษภาคม 2567 และนักเรียนม.1 จะมาในวันที่ 10 พฤษภาคม 2567 ซึ่งเป็นกิจกรรมปฐมนิเทศของนักเรียน พร้อมทั้งผู้ปกครองก็จะ นำเงิน มาชำระ อุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าชุดพละ ชุดพื้นเมือง ณ ในวันดังกล่าว สำหรับเอกสารการ รับสมัครนักเรียน ผู้ปกครองจะต้องนำมาให้ในวันปฐมนิเทศดังนี้ 1. สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน 2. สำเนาทะเบียนบ้านบิดามารดาหรือผู้ปกครอง 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน 4. สำเนาบัตรประจำตัวของบิดามารดาหรือผู้ปกครอง 5. สำเนาสูติบัตรของนักเรียน 6. สำเนาทะเบียนแสดงผลการเรียนปพ.1 ที่มีผลการเรียน 6 เทอม โดย จะเน้นย้ำให้ผู้ปกครอง นำมาส่งมอบ ให้กับโรงเรียนในวันปฐมนิเทศการเรียน ซึ่งจะถือว่า สิ้นสุดการรับสมัครนักเรียน ขอบคุณครับ